สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเดินร้านรับซื้อของเก่าแล้วนะครับ ก็พอดี มองไปเห็นเครื่องตัดหญ้านะสี่จังหวะ นะครับ ตัวนี้ก็ ดูสภาพแล้วก็ไม่น่าเอาทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่า มันก็มีหลายอย่างนะครับ ถ้าจะเอาทั้งหมดเคยเอาไปแล้วมันขาดทุนนะครับ ตอนแรกก็ว่าว่าจะเอาทั้งหมดแล้วแต่ดูไปดูมามันเป็น งานเทียบนะครับผมมันไม่ใช่ของ Honda gx35 แท้ ครับพลิกไปพลิกมาเล็งอยู่นาน ก็เลย ลองดึงดูนะครับ มันก็เหมือนจะดึงได้ไม่ได้ ถ้าตัวนี้มีปัญหาที่น่าจะส่วนมากเขาทิ้งนี่มันจะเป็นลูก แหวนหลวมลายนะครับ ประมาณนั้น กินน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ผมมองเห็นคาบูแล้วนะครับ ก็อยากจะได้เหมือนกัน สนใจคาบูกับพวกท่อพวก ยางท่อยางปั๊มพวกนี้นะครับ เผื่อได้เอาไป ประกอบนะครับ ใช้กับตัวอื่นที่มันไม่มีนะครับ ก็สนใจอยู่ ถ้อยเสียไม่มีนะครับ อย่างฝาครอบวาล์วอย่างนี้ก็ ใช้ได้นะครับ ผมก็ ทำการใช้เกียร์หกเหลี่ยมเบอร์สี่นะครับสี่มิลนะครับ คลายเอา เพราะว่าในตรงฝาครอบวาล์วที่เราจะถอดง่ายๆมันก็จะมีพวก เฟืองขับลูกเบี้ยวนะครับ เฟือง มันเป็นเฟืองลูกเบี้ยวนั่นแหละครับเขาเรียกหรือผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ นะมันก็จะมีสลักขัดไว้แล้วก็หาอะไรแหลมๆมา ดันออกก็จะใช้ได้ ผมดูก่อนว่าตัวนี้มันดีไหมนะครับ บางตัวก็ไม่ดี นะครับเห็นสภาพแล้วใจหนึ่งก็อยากจะยกไปทั้งลูกนะครับ โดยรวมก็วาล์วเบอร์อะไรก็น่าจะพอ เอาไปแก้ขัดไปซ่อมดัดแปลงนะครับ แต่ว่าได้ดึงดูทำไมมัน มันก้ำกึ่งนะครับ กลัวลูกมันลายนะเอาไปแล้วเสียของก็เลย ตัดสินใจ ไม่เอาดีกว่างั้นเอาเฉพาะชุดเฟืองลูกเบี้ยวนะครับ แล้วก็ปลดสายพานออกนะครับ มันก็จะมีสลักขัดอยู่ ก็ผมคิดว่าจะไปหาลวดนะครับ ลวดเล็กๆสัก หน่อยหนึ่งมาดันออกไปนะครับ ถ้ามันไม่แน่นมากเจอบางตัวแน่นไปก็ออกยาก ในคลิปนี้ผมจะใช้ลวดนะครับ เอาลวดดันออกไป ก็ไปเดินไปหาลวดมาแป๊บหนึ่งได้ลวดพอดี ทำตรงๆหน่อยนะครับ ออกไม่รู้ออกง่ายไหมโอ้ยออกง่ายครับตัวนี้ ดันสลักออกปุ๊บมันก็จะได้เนี่ยเฟืองตัวนี้ ลองเช็คดูนะครับ มันก็เหมือนกับคล้ายๆตัวรถกำลังอัดมอเตอร์ไซค์นะ เออ ตัวนี้ทำงานได้นะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เอาไว้ใส่ตัวอื่นหรือว่าเอาไว้แก้ขัดนะครับ แล้วเฟืองตัวนี้ถ้าตัว สปริงนะมันไม่ดีนะก็มันก็สตาร์ทยากนะครับ จะติดขัด ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ สองตัวฝาครอบวาล์วกับเฟืองนะครับ ตอนแรกว่าจะเอานะครับคอยไฟ แก้หกเหลี่ยมสามมิลไม่มีนะครับ ไม่ได้เลย ไม่ได้ถืออุปกรณ์ไปนะครับแกก็ยืมของทางร้านนะครับ ร้านเขาใจดีให้ยืม หกสี่มิลคันนะครับ ก็เลยครับ ก็ตัดสินใจว่าจะเออเอาคาบูนี่แหละครับผม คาบูก็เป็นน็อตแปดมิลล็อกไว้ ก็จะไปหาน็อตแปดมิลมาคลายเอานะครับ แล้วก็จะถอดเอานะครับ อันนี้ก็ยืมของร้าน รับซื้อของเก่าแล้วครับถอดนะครับ จะซื้อของเขาแต่ไม่เตรียมอุปกรณ์ไปยืมมาถอดอีกต่างหากนะครับ เขาก็บอกยกไปเลยทั้งลูกนะครับ ก็ไม่เอาเขาละนะครับ ก็เลยถอดเอาอีกแล้ว ถอดเบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดที่ขันเสา คาบูนะครับสองตัวนะครับ ก็เอาไปงั้นเอาไปเก็บไว้ครับ เห็นแล้วก็เสียดายนะครับ เขารื้อเขาก็รื้อทิ้งรื้ออะไรไปนะครับ ผมเห็นผมก็ เอาเฉพาะตัวที่คิดว่าน่าจะ ใช้งานต่อได้หรือมีปัญหา มีความต้องการที่จะใช้ในอนาคตประมาณนั้นนะครับ ก็เอาไป ส่วน สายน้ำมันนะครับ สายน้ำมันอยู่ที่ตรงกอง นี่ก็ตอนแรกว่าจะเอาทั้งถังนะแต่ เปลี่ยนใจนะครับ ไม่เอาดีกว่า ครับก็เลยรื้อเอา ถอดออกมาแล้วก็เหลือคาบูนะครับ คาบูนี่เป็นคาบูรุ่นสี่จังหวะเป็นของบิ๊กดินนะครับ อ่านดูยี่ห้อแล้วโอ้บิ๊กดิน เขาก็ว่ารุ่นนี้น่าใช้นะครับบิ๊กดินนี่ก็เออ เอาฟุกเอาไปนะครับ ถอดไม่ถอดยากนะไม่รู้งัดมันจะขาดไหมนะครับ ก็ได้ไปหาอะไรแหลมๆนะครับ มาถอดเอาดีกว่า ก็ถอดเก็บไว้ไม่รู้จะได้ใช้ไม่ใช้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ไปหาเหล็กแหลมๆมางัดครับ มันก็จะงัดยากนิดนึงนะครับ ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันสภาพมันน่าจะฟิตๆอยู่นะครับ ก็ไม่เกินความสามารถครับ งัดหน้างัดหลัง มันก็ขึ้นนะครับ มันไม่ยากเกินไปแล้วครับ บางคนอาจจะว่ามันจะขาดจะเสีย ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนั้นครับ เอาไว้ก่อนนะครับ มันจะเสียใช้ไม่ได้ว่ากันทีหลัง ถอดออกนะครับ ถอดคาบู ถอดสายปั๊ม <coughs> ไหลกลับ แล้วก็ กองนะครับ ใต้ถัง เอาเก็บไว้นะครับ ตัวนี้ไปล้างไปทำความสะอาดก็น่าจะใช้ได้ หรือไม่ได้ไม่รู้นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ ตัวดึงนะครับ ตัวดึงนี่ก็เอ๊ะมันน่าจะใช้ได้นะครับ ก็เปิดดูดีกว่านะครับ เป็นหกเหลี่ยมสี่มิลเหมือนกัน นะครับคลายออกมา แล้วก็ผลปรากฏว่าตัวนี้ออกมาดูเราใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้ดีเลยนะครับ ยังไม่เสีย นะยังไม่เสียก็เก็บไว้เป็นอะไรนะครับ สั่ง Lazada ก็ เกือบร้อยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ทั้งหมดทั้งมวลในที่รื้อมาเนี่ยครับ โดยไม่เอาเสื้อนี่ก็ ยี่สิบบาทนะครับ ชั่งกิโลเขาบอกได้เกือบโลเขาเอาละเขาเอาเขาเอายี่สิบบาทนะครับ ก็ ถือว่าประหยัดไปนะครับ ได้ทั้งคาบูได้ทั้งตัว นะครับ ดึงนะครับ เนี่ยด้านดึงครับเขี้ยวเนี่ยโอ้แจ่มเลยนะครับ เอาไว้เผื่อจำเป็นนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางสำหรับทุกท่านที่เดินผ่านร้านรับซื้อของเก่านะครับ ไปเจอแล้ว ถ้าท่านอยากจะรื้อง่ายก็ ติดไปแก้หกเหลี่ยมสี่มิลนะครับสี่มิลห้ามิลนะครับสามมิลอะไรไปด้วยก็ได้เผื่อได้ ทางร้านท่านใจดีอนุญาตให้รื้อได้ อันนี้ไปเกณฑ์เขาเอาเหมือนกันนะครับ เก็บไว้ แต่ว่าจะถอดเสาเนี่ย ลืมนะครับ ไม่มีครีมไปก็ไม่เอาดีกว่า เห็นบางตัวก็เสียดายนะครับ อย่างนี้วาล์ว สปริงวาล์วอะไรก็มันน่ายังจะใช้ได้ดี เป็นก้ำกึ่งนะครับ ก็เลย ไม่เอาละครับ ส่วนที่เอาได้ก็มีนี่นะครับ ทั้งหมดที่ รื้อออกมาเนี่ย ในเนี่ยนะยี่สิบบาทนะครับเนี่ย ให้เขาเช็คแล้วเขาไปชั่งแล้วไม่ถึงกิโลนะครับเขาเอายี่สิบบาทก็โคตรคุ้มเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่า คุ้มราคานะครับ เอาไว้เป็นอะไรหรือไม่ก็ เก็บไว้นะครับนิดหน่อย ฝาครอบวาล์วบางที ไม่มีคาบูเอาไปล้างเช็ด ถามว่ามันจะใช้ได้ต่อไหมก็ อาจจะได้เป็นบางตัวหรือไม่ได้เลยก็ไม่ซีเรียสนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ